Roblox Animation ตอน นกม่วงโยกหัว จัดทำโดย Mihano Mikura เอิมคุณครับ ลองเอาคลิปนี้ไปดูดีครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นคลิปอะไรครับ ลองเอาไปดูสิครับ
อันไหนวะ ดูหน่อยดิ
เนี่ยครับ ลองเอาไปดูสิครับ มันคืออะไรเหรอครับ
เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย มึงเอาอะไรมาให้กูดูเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เหมือนกูเห็น something ว่ะ อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห แม่งตามมาหลอกหลอนกูถึงนี่เลยเว้ย
อะไรเหรอครับ เป็นอะไรไหมครับ คุณครับ คุณ คุณครับ
เงี้ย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  เงี้ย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  ไม่เป็นไรหรอกนะสบายดี
สบายดียังไงเหรอครับ ไหน ดูหน่อยสิ เฮ้อ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ คุณหมายถึงอะไรเหรอครับ ไหนครับ
เอ่อ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ นี่เจ้าเลเปอร์ เกิดอะไรขึ้นกับเขาวะ นายช่วยบอกฉันหน่อยสิ
แล้วกูจะไปรบกับมึงไหมวะ
เออคุณครับช่วยสงบสติก่อนนะ
เอ่อ what the fuck เอ่อ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย